สวัสดีครับ พบกับครูวัตรสกลนครอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้จะพามาดูการตัดด้วยฟันรองนะครับ ง่ายๆเนาะนะครับ ว่าจะตัดยังไงนะครับ ลูกค้ามาผมยาวแบบนี้แล้วก็เป็นผมบางด้านบนนะครับ เราจะตัดให้เป็นทรงสูง แล้วก็ balance ไปเลยนะครับ นี่ไถไปเลยครับเบอร์ 1.5 นะครับ เพื่อความรวดเร็วเนาะนะครับ จะไม่พูดเยอะนะครับ ไถขึ้นทรงไปตรงๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะได้ความเนียนแล้วก็กลืนโดยการยกปัตเตอร์เลียนเสยขึ้นไปนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็มาเก็บซ้ำด้านล่างนะครับ นี่ซ้ำไปด้านล่างแบบนี้ครับนะ ก็จะได้ความเนียนด้านล่างเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ยากไม่ยากครับ การตัดด้วยฟันรองนะครับ ขอแค่เรายกปัตเตอร์เลียนถูกจังหวะนะ แล้วเราก็จะเก็บตรงจรนี้นะครับ ตรงนี้ให้สวยงามนะครับ ด้วยฟันเปล่านะครับ ไถเชื่อมไปเลยนะครับ นี่ไถเชื่อมแบบนี้ ให้เชื่อมด้านบนก่อนให้สวยงามนะ แล้วค่อยมาเชื่อมด้านล่างนะครับ ไถออกไปเลยครับ ยังไม่พอนะครับ ยังมีปัตเตอร์เลียนฟันบางมาเก็บเพิ่มอีก ตัวกันขอบมาอีกนะครับ ก็จะสวยเลยเนาะนะครับ เห็นไหมครับ ได้ทรงแล้วนะครับ แต่ยังไม่สวยเท่าไหร่เนาะยังต้องเก็บรายละเอียดเชื่อมนะครับ เชื่อมนะครับ เชื่อมให้ดีเลยนะครับ ยังไม่จบด้านล่างต้องมีปัตเตอร์เลียนตัวฟันขาวๆมาเก็บอีกนะครับเรามาดูกันนะครับ แปรงปัดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เก็บตัวนี้ครับ ฟันจะบางมากๆเลยตัวนี้นะครับ รุ่น Rebonding นะครับ ของปัตเตอร์เลียนของ USA นะครับ 5 ดาว เป็นปัตเตอร์เลียนรุ่นเก่าแล้วแต่ยังใช้ดีอยู่นะครับ ไม่มีตัวปรับใดๆเนาะ ไถเพื่อต้องการงานเฟดนั่นเองนะครับ สาเหตุที่เราตัดทรงนี้เพราะว่าลูกค้าผมบางด้านบน ถ้าเราตัดด้านหลังด้านล่างไม่สั้นเนี่ย มันจะดูแบบไม่สวยนะครับ มันจะไม่กลืนนั่นเองนะครับ ก็ตามที่ผมเล่าให้ฟังในคลิปก่อนๆ แต่ว่าจะพิเศษนิดนึงสำหรับคลิปนี้นะครับ เราใช้อุปกรณ์ฟันรองแค่ตัวเดียวนะครับ ไถเชื่อมครับ ไถเชื่อมนะครับ เพราะว่าบางทีมันจะมีขอบเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆเนาะ เราต้องพยายามเก็บให้ดีครับ ปัตเตอร์เลียนตัวนี้ก็ใช้มาน่าจะไม่ต่ำกว่า 5-6 ปีแล้วเนาะนะครับ ลับคมไป 2-3 ครั้งนะครับ ไว้สำหรับงานนี้โดยเฉพาะไถขาวนะครับ ได้งานเฟดแล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้อง มีอุปกรณ์หลายตัวเลยนะ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ไถเชื่อมด้วยปัตเตอร์เลียนฟันธรรมดานะครับ ด้านบนเราก็จะใช้ฟันปลาตกแต่งนิดหน่อยก็จบนะครับ อันนี้ตัดสาธิตให้ดู 1 ด้านนะครับ ด้านโน้นก็ลงคลิปไปแล้วเมื่อเช้านี้ ใช้หวีในการตัดนะครับ นี่คือหัวเดียวกันเนาะนะครับ ใครที่พอมีเวลาก็กลับไปดูคลิปก่อนๆได้นะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะดูสบายตาขึ้นเนาะนะครับ ภาพคงจะนิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ใช้คนถ่ายแล้วไม่สั่นแล้วนะครับ ใช้กล้องตั้งนะครับ โอเคก็จะพัฒนานะครับ ให้ดียิ่งๆขึ้นไปสำหรับคลิปเนาะ อ่ะสรุปจบงานนี้ที่ ทรงนี้เลยนะครับทรงแบบนี้เลยสรุปจบนะครับ จบที่นี่เลยเนาะ นะครับ ลูกค้าก็จะได้ความสวยความงามประมาณ นี้เลยนะครับ มาซูมมาดูใกล้ๆ ดูงานนิดหนึ่งก่อนจะจบนะครับ ด้านล่างก็จะได้ความขาวแบบนี้นะครับ ได้ความขาวแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนก็จะได้ความ balance กัน นะครับ เราก็ใช้ฟันปลาตกแต่งนิดหน่อยนะครับ ผมแบบนี้จะอยู่ทรง สวยนะครับ ได้หลายวันนะครับ เป็นเดือนเลย เพราะว่ากว่าข้างล่างจะยาวเนาะ กว่าตรงนี้จะยาวนะครับ ด้านบนก็ยาวช้าอยู่แล้วเนาะ ก็จบเลยครับตรงนี้นะครับ คุยกับลูกค้าดีๆ ถ้าลูกค้าชอบก็ เป็นลูกค้าเป็นขาประจำกันเลย ยาวๆเลยนะครับ